สวัสดีค่ะ jimmy tampaidoo วันนี้เราจะไปท่องโลกหุ้นเทคโนโลยี ตลาดหุ้นจีน ตลาดหุ้นฮ่องกง หุ้น Alibaba ในมุมมองของ Value Investor เขียนโดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ ในหัวข้อ บทเรียนจากตลาดหุ้นจีนและหุ้น BABA เขียนไว้ในวันที่ 19 มีนาคม 2565 โพสต์ในช่อง Money Chat Thailand ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าในช่วงที่ผ่านมาจะเห็นว่าหุ้นเทคโนโลยี ตลาดหุ้นจีน ตลาดหุ้นฮ่องกง ตลาดหุ้น หลายที่เลยร่วงหล่นจนน่าใจหาย เอาจริงๆจิมก็แอบเล็งๆไว้อยู่นะ ได้แต่รอจังหวะค่ะ รอจังหวะช้อนไว้สักวันเนี่ยแหละ แต่ทำงานจนลืม มาดูอีกที อุ๊ย กลับตัวขึ้นไปแล้ว แอบเสียดายเหมือนกัน มันก็เป็นคำถามเลยค่ะว่า เราตกรถหรือยังอะตกรถแล้วใช่ไหม หรือยังไง แล้วคนที่เข้าไปแล้วเนี่ยควรขายเลยไหม คนไม่มีของมันใช่เวลาเข้าไปตลาดหุ้นหรือเปล่า ตลาดหุ้นจีนควรน่าเก็บไหม ซื้อหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่ของจีนตอนนี้ดีหรือเปล่า หรือคนที่มีของมานานเนี่ย จังหวะเด้งๆแบบนี้ควรขายหุ้นจีนทิ้งเลยหรือไม่ วิธีการประเมินหุ้นเทคโนโลยีแบบ VI เป็นยังไง มาถึงตรงนี้เรื่องราวชักจะเข้มข้นแล้วจะเข้มไปเลเวลไหน ตื่นตาตื่นใจเราใช่ไหมคะ เอาเป็นว่าเราไปฟังกันได้เลยค่ะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาตลาดหุ้นจีน โดยเฉพาะหุ้นเทคโนโลยีมีความผันผวนรุนแรงอย่างที่แทบไม่เคยปรากฏมาก่อน เมื่อวันจันทร์ที่ 14 มีนาคม 2565 ดัชนีตลาดหุ้นหังเซ็งปรับตัวลดลงอย่างแรงจาก 20,554 จุด ในวันศุกร์ลดลงเหลือ 19,532 จุด หรือลดลงประมาณ 5% วันอังคารลดลงอีกเหลือ 18,415 จุด หรือลดลงอีก 5.7% รวม 2 วันหุ้นตกลงไปถึง 10.4% แต่แล้วพอถึงวันพุธ ดัชนีกลับปรับตัวขึ้นเป็น 20,088 หรือเพิ่มขึ้น 9% และพอถึงวันพฤหัสบดีที่ 17 มีนาคม 2565 ก็ปรับตัวขึ้นต่อแตะระดับ 21,501 หรือเพิ่มขึ้นอีก 7% ก่อนที่จะลบลงเล็กน้อยในวันศุกร์ที่ดัชนีอยู่ที่ 21,412 จุด โดยรวมแล้วดัชนีตลอดสัปดาห์ปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ 4.2% โดยเหตุผลที่หุ้นลงนั้นเป็นเพราะนักลงทุนเป็นห่วงเรื่องความสัมพันธ์ของจีนกับรัสเซีย ที่อาจจะทำให้จีนถูกแซงชั่นจากอเมริกาและนาโตซึ่งอาจจะรวมถึงการถอดหุ้นจีนที่จดทะเบียนที่อเมริกาด้วย นอกจากนั้นก็กังวลเรื่องของกฎระเบียบ และการควบคุมตลาดหุ้นของจีนต่อหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่ที่นับวันจะเข้มงวดขึ้น แต่เหตุผลที่หุ้นขึ้นไปแรงยิ่งกว่าในวันที่ 16 ถึง 17 มีนาคมที่ผ่านมา ก็คือการที่กระทรวงการคลังและแบงก์ชาติจีนเนี่ยประกาศมาตรการที่จะรักษาเสถียรภาพของตลาดทุน และสนับสนุนหุ้นจีนที่จะไปจดทะเบียนในตลาดต่างประเทศ ที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่าดัชนีตลาดหุ้นก็คือหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่ของจีนแทบทั้งหมด รวมถึงหุ้น Alibaba และหุ้น TENCENT นั้น ในวันพุธที่ 16 มีนาคม 2565 ปรับตัวขึ้นกว่า 20% ในวันเดียว หลังจากที่ตกต่ำมาตลอดตั้งแต่ต้นปี อันนี้สงจากการที่รัฐบาลจีนพยายามที่จะจัดระเบียบบริษัทขนาดใหญ่ที่มีอำนาจควบคุมตลาดสินค้าของตนเองมากเกินไป และเจ้าของกิจการรวยเกินไป ตามนโยบายการกระจายความมั่งคั่งให้เท่าเทียมกันของสีจิ้นผิงที่เห็นว่าคนจีนนั้นมีความเหลื่อมล้ำมากเกินไปทำให้นักลงทุนรู้สึกว่าบริษัทเทคเหล่านั้นในอนาคตคงจะโตยาก และถ้าต้องถูกถอดออกจากตลาดหุ้นอเมริกาด้วยแล้ว ราคาหุ้นก็คงจะต้องลงไปหนักมาก อย่างไรก็ตามเมื่อหุ้นตกลงมาหนักมาก และมีข่าวดีที่ออกมาหักล้างข่าวร้ายที่เป็นสาเหตุของหุ้นตก ราคาหุ้นก็กระเด้งขึ้นแรงมาก คำถามก็คือได้เวลาที่จะเข้าตลาดหุ้นจีน โดยเฉพาะเข้าซื้อหุ้นเทคขนาดใหญ่ของจีนหรือยัง หรือควรจะขายหุ้นจีนทิ้งในช่วงที่มัน rebound หรือฟื้นตัวรุนแรงนี้ คำตอบพื้นฐานของผมก็คือ เราควรจะต้องมองพื้นฐานระยะยาวของกิจการและราคาหุ้นเสมอในตลาดหุ้นของประเทศนั้นๆ นี่เป็นหลักการแบบ VI ที่ผมคิดว่ายังมั่นคง และไม่เปลี่ยนแปลงแม้ในบริบทของหุ้นในเศรษฐกิจใหม่ ที่คนมักจะพูดว่าหลักการเดิมๆนั้นอาจจะใช้ไม่ได้แล้ว แต่ผมเองกลับคิดว่าตลาดหุ้นจีนและหุ้นโดยเฉพาะหุ้นเทคโนโลยีของจีนนั้น อาจจะเป็นเครื่องพิสูจน์หรือเป็นบทเรียนให้เรารู้ว่าในที่สุดแล้ว ทฤษฎีและหลักการลงทุนโดยเฉพาะในแนว VI นั้น สามารถนำมาใช้ในการลงทุนในหุ้นทุกรูปแบบ ไม่มีข้อจำกัดว่าจะต้องเป็นหุ้นในเศรษฐกิจเก่า หรือเป็นหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหม่ และการประเมินมูลค่า การประเมินราคาเพื่อเลือกซื้อหรือขายหุ้นแบบ VI นั้น ยังเป็นวิธีที่ดีและเหมาะสมที่สุด ไม่ว่าหุ้นตัวนั้นจะเป็นหุ้นเศรษฐกิจเก่าหรือใหม่ หรือหุ้นเทคโนโลยี พูดง่ายๆก็คือ ไม่มีการประเมินหุ้นเทคโนโลยีเป็นการเฉพาะ มีแต่การประเมินหุ้นว่าเป็นแบบ value หรือแบบ growth โดยหุ้นที่เป็น value ก็เน้นว่าเป็นหุ้นที่มีราคาถูก เมื่อเทียบกับมูลค่าพื้นฐานที่วัดจากกระแสเงินสดในอนาคตทั้งหมด และ discount หรือคิดส่วนลดลงมาตามระยะเวลา และอัตราคิดลดคล้ายอัตราดอกเบี้ยต่อปี ส่วนแบบ growth หรือหุ้นเติบโตนั้น จริงๆก็ใช้ทฤษฎีเดียวกัน แต่จะเลือกเฉพาะบริษัทที่กระแสเงินสดในอนาคตจะเติบโตเร็วมาก ซึ่งจะทำให้ประเมินมูลค่าหุ้นสูงได้มากกว่าปกติ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับกำไรของบริษัทที่ทำได้ในปัจจุบัน ดังนั้นเวลามองดูหุ้นเหล่านี้ในปัจจุบัน ก็จะพบว่ามันมีราคาแพงมาก วัดจากค่า PE ที่อาจจะสูงเป็น 40-50 เท่าขึ้นไป ในขณะที่หุ้น value นั้นจะมีค่า PE ต่ำกว่ามาก ดังนั้นเวลาที่เราวิเคราะห์หุ้นเทค สิ่งที่ต้องทำก็คือ การดูว่าหุ้นตัวนั้นทำอะไรและจะสามารถสร้างกำไร หรือกระแสเงินสดเพิ่มขึ้นเร็ว และมั่นคงต่อเนื่องไปมากน้อยแค่ไหน ถ้าโตเร็วแข็งแกร่งมั่นคง นี่คือหุ้น growth ถ้าไม่แน่ใจก็อาจจะไม่ใช่ เช่นเดียวกัน หุ้นในเศรษฐกิจปัจจุบันแม้ไม่ใช่เทคโนโลยีก็อาจจะเป็นหุ้น growth ได้ ตรงกันข้ามหุ้น tech ที่เติบโตจนอิ่มตัว และมีความมั่นคงของกระแสเงินสด และมีราคาไม่แพง เช่นค่า PE แค่ 15-20 เท่าก็เป็นหุ้น value ได้ ในประวัติศาสตร์ผลตอบแทนของหุ้นระยะยาวอาจจะ 10-20 ปีขึ้นไปนั้น หุ้น value มักให้ผลตอบแทนดีกว่าหุ้น growth ค่อนข้างมาก แต่ในบางช่วงเวลาซึ่งอาจจะยาวตั้งแต่ 5-6 ปี หรือบางครั้งก็เป็น 10 ปีขึ้นไป โดยเฉพาะในช่วงที่เศรษฐกิจโลกเติบโตค่อนข้างดี และมีสิ่งประดิษฐ์คิดค้นใหม่ๆเกิดขึ้น หรือมีภาวะทางการเงินที่เอื้ออำนวยมาก เช่นอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำมากนั้น หุ้น growth ก็มักจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าหุ้น value แต่หลังจากนั้นเมื่อภาวะไม่เอื้ออำนวย value ก็มักจะดีกว่า growth โดยเฉพาะในยามที่หุ้นตกลงหนักมาก หุ้น value มักจะตกน้อยกว่ามาก กลับมาที่ตลาดหุ้นจีน โดยที่ผมใช้ตลาดหุ้นฮ่องกงเป็นตัวแทน ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมานั้น ดัชนีฮั่งเส็งไม่ได้ขึ้นเลย แต่ปรับตัวลงถึง 12% และนี่ก็คล้ายๆกับดัชนีตลาดหุ้นอื่นๆของจีน ที่ให้ผลตอบแทนต่ำมากเมื่อเทียบกับหุ้นในประเทศอื่นๆ โดยเฉพาะตลาดหุ้นของอเมริกา นี่เป็นสิ่งที่อาจจะบ่งบอกถึงสภาวะการที่ไม่ดีของประเทศจีน ที่คล้ายๆกับประเทศไทยในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา ซึ่งทำให้การลงทุนในตลาดหุ้นย่ำแย่ อาจจะมาจากภาวะเศรษฐกิจที่เติบโตช้าหรือถดถอย ภาวะการเงินที่ตึงตัวหรือภาวะทางการเมืองที่ไม่เอื้ออำนวย ก็เป็นเรื่องที่จะต้องวิเคราะห์กันต่อไป ดัชนีฮั่งเส็งในช่วงตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา ก็ติดลบประมาณ 8% แม้ว่าจะรวมการเพิ่มขึ้นของสัปดาห์ก่อนไปแล้ว นี่ก็เป็นการบอกว่าตลาดหุ้นที่ย่ำแย่ของจีนนั้นยังไม่จบ ทั้งๆที่ดูเหมือนว่าจีนในฐานะของประเทศนั้นกำลังยิ่งใหญ่มากขึ้นทุกที โดยเฉพาะในด้านเทคโนโลยีที่มีบริษัทที่ก้าวหน้าและแข็งแกร่งมากในระดับโลก และนั่นก็นำมาสู่การวิเคราะห์หุ้น Alibaba หรือหุ้น BABA ที่จดทะเบียนในสหรัฐและฮ่องกง เมื่อ 5 ปีที่แล้วถ้าใครซื้อหุ้น BABA หรือถือมาจนถึงวันนี้ก็จะพบว่าไม่ได้ผลตอบแทนอะไรเลย ราคายังเท่าๆเดิมที่ประมาณ 108 เหรียญสหรัฐ แม้ว่าสัปดาห์ก่อนหุ้น BABA จะขึ้นมาถึง 34% และปันผลก็จ่ายน้อยหรือไม่จ่ายเลย คนที่ซื้อหุ้นในวันนั้นอาจจะมองว่ามันเป็นหุ้นเทคที่จะโตระเบิด คิดถึงวันคนโสดที่บริษัทขายสินค้าผ่านแพลตฟอร์มของตนเองได้มโหฬารแล้ว นักลงทุนก็คงจะฝันว่านี่คือหุ้นเทคสุดยอดที่จะทำให้คนลงทุนรวยอย่างแน่นอน ถ้าถือเกินสัก 5 ปีขึ้นไป ตรงกันข้ามมันตกลงมาถึง 34% ก่อนถึงสัปดาห์ก่อน และถ้านับจากต้นปีนี้มันก็ยังตกลงมาประมาณ 10% ซึ่งแสดงว่ามันยังไม่มีแนวโน้มที่จะดีขึ้น เหตุผลที่หุ้น BABA มีผลงานที่ไม่ดีเลยนั้น ผมคิดว่าเมื่อ 5 ปีก่อนนั้น มันคือหุ้น growth เพราะมันคือบริษัทที่เติบโตเร็ว และมีความแข็งแกร่งของตัวกิจการ มีความได้เปรียบในการแข่งขันที่ยั่งยืน แต่มีราคาที่สูงมาก คือมีค่า PE ประมาณ 40-50 เท่า แต่หลังจากนั้นและต่อมาอีก 5 ปี ภาวะตลาดหุ้นและประเทศอาจจะไม่เอื้ออำนวยต่อหุ้น growth และทำให้หุ้นเหล่านี้ไม่ perform ราคาหุ้นไม่ไปไหนตลอด 5 ปีทั้งๆที่บริษัทก็เติบโตขยายตัว กำไรต่อหุ้นเติบโตเร็วจากระดับ 2.5 เหรียญเป็น 7.2 ดอลลาร์ในปัจจุบัน ซึ่งก็ส่งผลให้ค่า PE ที่เคยสูงลดลงเหลือเพียงประมาณสัก 15 เท่า หรือคิดจากราคาหุ้นก่อนปรับตัวขึ้นเมื่อสัปดาห์ก่อน ก็อาจจะเหลือค่า PE ที่ 10-11 เท่า กลายเป็นหุ้น value ที่น่าลงทุนเลย ว่าที่จริงในวันนั้นผมเองก็กำลังสนใจที่จะซื้อ เนื่องจากการที่การออก DR ของ BABA ในตลาดหุ้นไทยที่ทำให้การลงทุนทำให้สะดวกมาก อย่างไรก็ตามเมื่อหุ้นดีดกลับมาถึง 34% ภายใน 2-3 วัน ผมเองก็อาจจะต้องกลับมาคิดอีกทีว่ายังสนใจที่จะลงทุนหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ผมเองก็คิดว่าหุ้นเทคขนาดใหญ่ของจีนนั้น ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาถูกวิเคราะห์ว่าเป็นหุ้น growth ที่มีค่า PE สูงลิ่ว ซึ่งทำให้ผมไม่สนใจ แต่บัดนี้มันอาจจะเปลี่ยนหรือใกล้เปลี่ยนไปจนกลายเป็น value ไปแล้ว บางทีอาจจะน่าสนใจสำหรับชาว VI ก็ได้ นี่ทำให้ผมนึกถึงวอร์เรน บัฟเฟตต์ช่วงที่ซื้อหุ้น Apple ครั้งแรกนั้น คนคิดว่าเขาเปลี่ยนมาเล่นหรือซื้อหุ้นเทค ทั้งๆที่จริงๆแล้วเขาอาจจะซื้อหุ้น Apple ที่เปลี่ยนเป็นหุ้น value ไปแล้วก็ได้ เพราะในวันนั้นค่า PE ของหุ้น Apple อยู่ที่แค่ 15-20 เท่า และหุ้นเองก็ไม่ใช่เน้นเทคโนโลยี แต่กลายเป็นหุ้นสินค้าอุปโภคบริโภคของผู้บริโภคยุคใหม่ไปแล้ว เอาละค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการถอดบทเรียนตลาดหุ้นจีนและหุ้น BABA ทุกท่านคิดเห็นเป็นอย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับจิมด้วยนะคะ กด subscribe กดกระดิ่ง ติ๊ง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 เวลาที่มีอะไรอัปเดต ทุกท่านก็จะได้เห็นเป็นท่านแรกได้ฟังเป็นท่านแรกเลย ถ้ามีบทความอะไรที่ดีๆ อีกจิมจะรีบหยิบมาอ่านให้กับทุกท่านได้ฟังกันนะคะ วันนี้จิมลาไปก่อนขอให้ทุกๆท่านโชคดีในการลงทุน ห่างไกลจากโควิดทุกๆท่านเลยค่ะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ